สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยนะครับฮานอยเนาะในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 23 นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะใครอยากได้น้อยๆเน้นๆนะฮะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับมาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะครับเนาะนั่นแหละนะก็วันเลขวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะเลขออกแปลกๆดีไม่ดีอาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะครับเนาะนั่นแหละนะออก2ตัวเลขเดิมออก3ตัวเลขเดิมนะครับก็เคยออกมาแล้วนะหรือเลขเบิ้ลเลขหามนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีกับในวันนี้แล้วกันนะครับลาวสตาร์นะครับวันนี้ให้ไปในที่ใน0เลข0นะฮะเด่น0ตัวเดียวเลยนะครับก็มีจับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ใน0ก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในเด่นนะครับวันนี้แล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ใครไม่ถูกนะวันนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันเด้อนะครับ3ตัวนะครับ3ตัว3ชุดเนาะติดไว้แล้วกันนะครับติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูก3ตัวนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์เดอร์นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษนะครับส่วนในฮานอยพิเศษนี่นะฮะวันนี้นี่จะให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเด่น2แล้วก็ในเด่น5นะครับ ก็2นะฮะชุดเด่น2ส่วนในชุดเด่น5นะครับ เสาร์อาทิตย์เนาะเลขออกแปลกๆเด้อนะครับ เบาได้เบานะดีไม่ดีอาจจะออกเลขเดิมนะครับ นี่แหละนะครับสูตรให้มาแล้วเลขนี้นะครับ2กับ5นะครับสำหรับในฮานอยพิเศษนะครับเพียงเฮงปังขอให้เข้าบนล่างนะฮะขอให้ได้เฮกันอีกนะครับเนาะ3ตัว 3 ชุดนะฮะ สำหรับแรปในฮานอยพิเศษละกันนะครับ ส่วนต่อไปเนาะก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกติ ฮานอยปกตินี่ให้ไปนะครับในที่ใน4นะเด่น4เด่น2นะครับ จับคู่นะฮะ ส่วนในอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับในนะฮะฮานอยปกติส่วนในที่ใน3ตัว3ชุดแล้วกันนะฮะติดไว้นะติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูก3ตัวนี้ก็เป็นได้เนาะสำหรับในฮานอยปกตินะครับสำหรับในที่ในวันนี้นะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ใน VIP นะครับวันนี้ให้ไปในที่ใน9เนาะแล้วก็ในเด่น0ชุดแรกนะฮะในเด่น9ส่วนในเด่น0นะฮะ ถ้ามันเยอะไปนะถ้าชอบ9ก็ซื้อเฉพาะในเด่น9ถ้าชอบ0ก็ซื้อเฉพาะในเด่น0ก็ได้นะฮะคนจิถึกจะไปซื้อหลายเด้อนะครับเนาะคนจะถูกซื้อเลขไหนก็ถูกนะครับเนาะถ้าถามผมชอบ9นะวันนี้นะฮะ3ตัวนะครับ3ตัว3ชุดเนาะติดไว้ได้กันนะครับติดไว้ได้น้อยนะพอได้ลุ้นนะอาจจะโชคดีนะครับถูก3ตัวในวันนี้นี่ก็เป็นได้นะสำหรับในที่ใน VIP นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในที่ในนอยรวมนะครับนอยรวมนะจับได้ทั้ง3นอยเลยนะครับเนาะนอยรวมวันนี้นี่ให้ไปในที่ใน0กับ2แล้วกัน ออกเลขเบิ้ลไหมวันนี้นะครับเนาะ <laughs> เลขวันหยุดนะ ออกเลขเดิมหรือเปล่านะครับ นั่นแหละนะเป็นชุดเต็มๆนะใครอยากได้น้อยๆชุดก็เข้าไปรับนะครับข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยแล้วกันนะครับ นอยรวมวันนี้นะครับก็จะให้ไป 0 2 ส่วน2นะฮะ สำหรับในนอยรวมเนาะ3ตัวนะครับในชุดเดียวเพียงชุดเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นแหละนะฮะก็จะเป็นในแนวทางนะครับทั้งหมดนะของในวันนี้นะครับสำหรับในฮานอยนะไม่ว่าจะเป็นนอยนะครับ VIP เนาะ นะครับ VIP หรือในฮานอยปกตินะฮะฮานอยปกติ หรือเป็นฮานอยพิเศษนะฮะ และก็ลาวสตาร์นะฮะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับกับฮานอยวันนี้นะฮะสำหรับในงวดนะฮะของวันที่ 23 นะครับพฤศจิกายนนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงเฮงปังปังมันหมานแล้วกันนะเมื่อวานนี้ใครไม่ถูกนะครับใครไม่โชคดีนะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะครับเข้า3หน่อยแตก3หน่อยเลยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ